สวัสดีครับผมมื้อนี้บัดนี้มาเมืองตลาดควายเด้อครับ ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อตลาดควาย กระป๋อมชาแนล ครับ <laughs> สวัสดีครับกระป๋อมชาแนล <laughs> กระป๋อมชาแนล อันนี้ก็ว่าเมืองราคาควายเด้อพี่น้อง ราคาควายประจำวันที่21 มกราคม 2566ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อราคาควาย เพิ่นซื้อกันอยู่พี่น้อง เพิ่นซื้อกันอยู่ ราคาควายชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ควายก็หลายอยู่เด้อพี่น้องควายหลายอยู่ เปิดหลายมันไหนน้อนี่ห้อย
30กว่าครับ
30กว่า30กว่าเท่าใดกว่า
35
อ๋อ35,000เราเลยลูกจักตัวแล้ว
ลูกแรกครับ
อ๋อลูกแรกเนาะลูกแรกนี่ท้องนี่เนาะ อ๋อลูกแรกพี่น้อง นี่ละหางเรา นมกับจางแล้วเด้นมกับจางแล้ว นี่ราคา30,000กว่า พี่น้อง สูงประมาณสักนี้ละ เอามาตัวครับห้อย ตัวเดียวนี่เนาะ30,000กว่านี่ละ ลูกตัวเดียวอีกตั้งหากเนาะลูกในท้องอีกตั้งหากเนาะขันออกมามันก็สิออกเร็วๆนี่เนาะงั้นบ่หน้าเราก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หน้าเราผู้ใดสนใจราคาประมาณนี้ก็โทรเช็คโทรถามเราเลย นี่แหละนี่ท้องง่ายคักเลยเด้30,000กว่า ผู้ใดสนใจก็ยังโทรหาเราเด้อพี่น้องเอ้ยเล็บแล้วก็งามอยู่เอาขอเบอร์โทรหน่อยห้อย
063
063
635
635
2324
2324อ่ะโตเจก็ถามห้อยมาใส่เนาะ
มาแตะเมยวะดิ
อ๋อไม่ว่าลีละเอียดเนาะอ๋อโตโจก็ถามห้อยเด้อ นี่อีกแม่หนึ่งเนาะ แม่อะไรจักบาทเนาะห้อย
25,000จ้ะ
ฮะ
แม่ละ25,000
อ๋อแม่ละ25,000เอาเจ้าคือยังขายถือแต่ ฮะ25,000ต่อรองอีกต่างหากเนาะ แล้วเลยลูกจักตัวเหรอแม่นี่ ตัวละลูก นี่25,000พี่น้อง 25,000ตัวละลูก นี่ก็25,000หางบ่ยาวพี่น้อง กระดูกสุดเลยเขานิดนึง กระดูกสุดเลยเขานิดนึงตัวละ25,000บอกไงคู่นี้50,000เนาะ <laughs> คู่นี้50,000ต่อรองได้อีกตั้งหาก หน้าเรากับประมาณนี้แล้วพี่น้องควายมาใส่เนาะ
ตาน้องที่ร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋ออำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ อ๋อขอเบอร์โทรแหน่ห้อย
จ้า 089
089
9422
9422
685
685ผู้ใดอยากได้ควายราคาถือก็มาเอาน้ำเหล้าโดดเนาะ25,000 50,000ไม่หยังอีกเนาะ
มื้อนี้มันก็ 42ตัวเด็ก
การจะจอก แม่งได้ก็เด้อนี่ เอา
42เอาเบิ่งที่ล่ะ ตาราง162ตัวน่ะ
อันไหน
นี่แล้วแม่สาวเนี่ย
42,000
42,000น่ะ
เอา
ของดีราคาถูก
นี่42,000ของดีราคาถูก
ซื้อย่ามันรวยอย่าไปซื้อย่ามันขึ้น
นั่น มัน
กันย่ามันขึ้นมัน62
เด้
นี่มันรวยแล้ว
แม่นบอกเด้คือบอกหยังเดี๋ยวนี้
เอาไว้เลี้ยงมาเนี่ย คันขึ้นมาบอกเลยเอาไป
นี่กันหาถือกับว่ามันยังบุญเนาะ
ต่อลงไหน
นี่ 42,000
ต่อโอ้ย 42ก็ต่อได้ดี
42ก็ต่อได้คือ
ครับคุยกันได้
เอา
บ่มันว่าให้เอาเลยดิแต่ว่าคันเอาเลยสิไปซื้อเราขวดนึง
นั่น นั่น ผสมยังไว้อะพ่อเนี่ย
พอกันนี่สมครับ
ฟ้าเล็บมันมางามเดี๋ยวผมเล็บเรางามเลย
สาวแต่ว่าพร้อมเสื่องแล้วละใกล้ขึ้นแล้ว
พร้อมผสมแล้วใกล้ขึ้นแล้วนี่เนาะ 42ต่อรองได้อีกตั้งหาก
ใกล้ขึ้นแล้วพร้อมสิไปเสื่องแล้ว กันมากครับ
ต่อไปต่อมานี่ก็ได้ทันตัวเนาะพี่น้องควายสาวเรา
ไป สาวครับสาว
อ๋อขอเบอร์โทรควายสาวเนี่ยนี่
เอาที่ล่ะมา062
062
353
353
5475โทรเลย
5475 โทรเลยโทรเช็คก็ถามด้วยเนาะ
ตกลงกันกับส่งเรียบร้อย
จะจอกจะส่งจังคอยเว้ากัน
ครับผม
โทรไปเลยนี่หมู่นี่กับตัวนี้กับจะจอกจะส่งก็คอยเว้ากันเนาะเนาะ
6 ทุ่มไปหาตีหนึ่ง
6 ทุ่มหาตีหนึ่งโทรเลยพะนะอ๋อ
เจ้าไหนหำ
การจะจอกนะ
ไปก่อนหลัง
โอ้ว่างเขาหลามเด้อ
ขลามขายขลาม
ขายไปเลยนี่น้อยเนี่ย นี่ห้อย เนี่ย
ขายแล้วครับขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วโอ้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราได้ขายแล้วโอน นี่เครื่องหมายแล้ว เพิ่นกับมึงห้องกันอยู่เนาะอ่ะ
เพราะว่าหลานนอนรับแล้ว5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปเลยราคาควายหาซื้อบ่พอหรือหยัง
หาซื้อหาเลาะหาขายไป
มักมีขายเพิ่งขายวะ
ทั้งขายทั้งซื้อไปแต่ละ
นั่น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 
ว่าได้เล่ม
50,000ตัวละ25,000
โอ้ยถือคน
ฮะ
โอ้ยถือเนาะ
เอาเป็นดาวบ่นี่ไหม แต่งามอยู่ดีควายตัวนี้ หางบ่ดอกว่าแม่นบ่ ตัวละ ตัวเนาะแม่หนึ่งเนาะแม่ใหญ่ หาซื้อบ่ครับได้ไป ไม่ไงบ่ได้นี่เด้เพิ่นจูงอยู่นี่เด้ นั่นเพิ่นขายจักบาทเจ้าถามเจ้านั่นน่ะฮะ เท่าไหร่นี่ 55,000โอ้สีดำเมียงงามครับ แม่นี่เด้ 40,000 55กับ40,000เนาะ เราได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่ บ่ทันได้เห็นบ่ นี่บ่ทันได้ลูกพะนะ งัวควายสาวหางกุลุดเด้อ ตัวนี้50,000เนาะ50,000นี่ได้ลูกจักตัวแล้วนี่ เนี่ยได้ลูกตัว หาหกตัวเนาะนี่เนาะ มันก็อ้วนดีอยู่คุณ เครื่องเราก็ยังสีแล้วพี่น้อง เอาขอเบอร์โทรนะ
เธอบ่มี
อ๋อเบอร์โทรมีเนาะเบอร์โทรเราบ่มีพี่น้อง เอาเมียลึกลงน้ำพะนะ <laughs> หลายไปไหนนี่ห้อย
37,000ครับแม่ลูก
แม่ลูก37,000 37,000ลูกตัวผู้ นี่37,000เด้อพี่น้อง ราคางามๆเราเลยลูกจักตัวแล้ว สามตัว สามตัวนั่นนี่เนาะ37,000ได้ไหมควายบ้านๆเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
082
082
723
นี่ยังก่อน
723
723
9007
9007โทรเช็คตัวถามมาหอยเด้อมันหอย โอ้นี่เขางามเลยนี่หลายไปเลยนี่ตัวนี้
26ครับ
26 26,000เนาะ นี่26,000ตัวเมียเราได้ลูกจักตัวแล้ว
สองตัว
สองตัวเนาะ ตัวสามคือผสมไหม นี่26พะนะ แข้งขาแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หางก็เลยเขาอยู่ หางเลยเขาอยู่ เอาเบอร์โทร อย่าง
082
082
871
871
7433
7432โทรเช็คตัวถามหอยเพิ่นเด้อมันหอยการจะจอกจะส่งจังคอยบอกกันเนาะ มัน ราคาควายตามนี้ครับพี่น้อง ตัวถือตัวละแพงตัวละ20,000กว่าก็มี25,000 30,000ถึงแสนพุ่นละ สิหาตัวเมียถึกๆให้น้องพี่น้องเนาะหาถึกๆอันนี้คมนี่หลายไปไหนนี่ไอ้
43ครับ
43,000ลูกมันผู้ใดเด้อนี่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวเมียพ่อมันผู้ใดลูกมัน
พ่อมันเป็นพ่อรับจ้างน้ำบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อรับจ้างทั่วไปเนาะรับจ้างน้ำบานเฮาเนี่ยเนาะผมก็ลูกไก่ตัวงามอยู่
ครับ
43บ่
ครับ
43ต่อรองได้อีกเนาะ43ได้สองตัว43ตึกตัวละ20,000ตอนตัว43 21,500เนาะ
อายุอ่อมแอมเฮานี่ก็
คัน แต่ว่าขันต่อรองก็สิได้อยู่
ได้ครับ
นี่ล่ะ43อัน จัดจอกจัดทรงจังค่อยบอกกันเนาะห้อยเนาะ ควายเดินทางมันก็สิได้ขายของเราอยู่เด้ ควายเดินทางสิขายได้ของเราอยู่ลูกก็กระงามดีด้วยตัวเมียเนี่ยเริ่มจะกินนมกันแล้ว นี่ละ ขอเบอร์โทรในห้อย เบอร์โทร
098
098
1744
1744
630ครับ
630ตัวเช็คตัวถามของหอยเพิ่นได้หอยมาเสเนาะ
อยู่เสรภูมิครับ
หอยเสรภูมิเนาะ ควายเสรภูมิบ้านไหนเนาะ
เอ็ดเฮานี่ล่ะ
ฮะ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะ
เอาจัดจอกจัดทรงจังคอยบอกกันนะควายเสรภูมิเด้อ การจัดจอกจัดทรงจังคอยบอกกัน เนี่ย ตัดใหม่ยังตั้งตัดใหม่เพิ่นบ่
ตัดไปอยู่ค่ะ
ตัดใหม่อยู่ค้าขาย แล้วควายซื้อบ่บาดนี่
ถ่าย
หลายมาไหนล่ะของเจ้าบ่
ตัวนี้มัน
59ครับ
59,000แม่ลูกลูกแม่
สูง135
สูง135พ่อผู้ใดได้ลูกมันนี่
นี่ละว่ายกเพชร
อ๋อลูกยกเพชร ลูกยกเพชรเนาะนี่เนาะ คนบัดมึงหันแม่นบ่
แม่สูง135
แม่สูง135ผสมอีกไปบ่ ท้องว่างย่นบ่
ท้องว่างท้องว่าง
หางก็เลยเข้าอยู่เล็บก็งามอยู่ นั่นแหละหางก็เลยเข้าอยู่ หน้าเราก็งามอ๋อขอเบอร์โทรแน่ ขอเบอร์โทรเลย
โทษเรากันนะเพราะเราว่ามีคนมาซื้ออยู่
เบอร์โทรเบอร์ไหนฮะ065 036 2358โทรมาโทรมาเด้อมัน ขายเด้อ นั่นขายอย่างเดียว
ขายกล้วยเพราะว่ากล้วยราคา50,000กว่านี่
นี่อีกแม่หนึ่งเนาะเปิดร้านไปเลยนี่ห้อยครับ ห้อยเปิดร้านไปเลยนี่ จักหมื่น
36,000
36,000นี่36,000นี่36,000 เด้อนี่เนาะ
รวยไปรวย ราคาย่อมเย่า
ฮะ ลูกยังเหรอ
นะ
เราได้ลูกจักโตแล้วว่าควายสาวมันบ่นี่ แม่สาวอีกต่างหาก
สาวกำลังทับ
หางก็เลยเข้าอยู่ เล็บก็งาม หางก็ดีเล็บก็งาม
ราคาคู่มือนี่บ่สูง
แม่นราคาสูงมือบ่สูงแต่ว่าควายสูงเท่าไหร่นี่
125
125สูง125เด้อนี่เด้อนี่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  หน้าเราก็งามอยู่ขอเบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทร
096
096
986
เนี่ยก็
986
98986
3602
3602โทรเช็คโทรถามหอยเพิ่นเด้อมัน การจะจอบจะส่งจังคอยเว้ากัน พวกเจ้าเด้
ขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วตอนนั้นน่ะ
ขายบัตร
ไปจับไม่ยิงไป
มันโอ้ต้นนั้นหยัง ซื้อไม้ขายเบิดอยู่ขายอยู่
โตมือเยอะโสยังอยู่มา
ยังต้นนั้น
เปลี่ยนเครื่องบ่ทันออก
นี่ตัวนั้นขายลุงร้องแล้วสงสารมัน
มัก นาแล้วโตนั่นวะ
แต่ละหักมักจังสั้นไว้น่ะ
งามอยู่เด้ตัวเจ้าเยอะโสตัวน้อยๆนี่แหม
ก็ขายแล้ว
หายแล้วได้หลายปานใดมื้อนั้น
ได้1,500ตัวน้อยที่ค่อยเสียนะ22,000นะ ขาย
ได้1,500ได้ก็ได้ว่าขาย23,000แล้วนี่ ไปหาอีกไปหาตัวใด
ขายเอามันน่ะไปหางะมาค่อยขายครับ
ฮะ วันนี้สิบ่เอาอีกบ่บ่จับบ่
พ่อมาเอาแม่สาว
เปิดหลายปานใดนี่พ่อนี่
30,000 กว่า
30,000กว่าหลายปานใดเด้อกว่า
30,000 35ลง
ตัวละบ่โลกทั้ง33,500เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวแม่สาว
แม่สาวตัวนั้นเด้แม่นั่นเด้
ไม่มาก
แม่ม่านหลายปานใด40,000กว่าหลายปานใดแม่ม่าน45,000นี่ราคา อันนี้แม่สาว30,000กว่า เครื่องดำหาง
ขายมันเดี๋ยวมาเอาหำ เอาแม่นี่มาให้มันแล้วนี่
หางบ่ทกบ่ถอนอันนี้50,000กว่านี่
พ่อใหญ่รถให้นี่
หางก็งามอยู่
เอาสิขายมันเบิด
ขายเบิดเลยมั้
มา
สัมผัสเลยอาจารย์เอารถ ถามเดียวเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
086
086 257
8413
8413
ครับ
เอา พ่อใหญ่โตเตะ โทรเช็คตัวถามเลยเด้อมัน
ไปทางไหนไปส่งความไปทางว่าผีบ่ มึงเอาเนี่ยเอาตัวเนี่ย
ควายผู้สาว หลายไปไหนล่ะ ควายผู้สาวเนี่ย
ท้อง5 เดือนจ้าสูง130
ท้อง5 เดือนควายคือคน <laughs> ท้อง5 เดือนพะนะ
จ้าท้อง 5 เดือน55,000จ้า
ละ 55,000พะนะ
สาวท้องแรก
ท้องแรกตั้งหากเล็บเราก็งามผสมยังไว้
ผสมพ่อพันธุ์เผือกจ้าผสมจริงจ้า
โอ้ โอ้ผสมนี่ไว้ เจ้าโชคมงคลเนาะ เจ้าโชคมงคลฟาร์มเจริญขอเจริญฟาร์มร้อยเอ็ด นี่แหละมือผสม นี่แหละพี่น้อง ฮะเอามาตัวมันนี่ให้
อันสามโตจ้ะ
ได้ขายแล้ว
ขายและจ้ะ
เดี๋ยวตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียว
ตัวนี้สีเล่หลังเล่นวะ
แมนจ้ะ
เท่าไหร่ก็เล่หลังนี่
55,000จ้ะ
55,000ผสมนั่นละตามนั่นละเนาะ
ไง
ถูกไง
กระดูกไง
กระดูกไงตั้งหากเล็บขาแล้วก็ดีนมไงเราเลยลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวแรกจ้ะ
อ๋อตัวแรกเนาะตัวแรกในท้องนี่เนาะตัวแรกในท้องนี่เด้ออ้าวขอเบอร์โทรให้ผู้สาวเนี่ยนี่
จ้ะ 081
081
568
568
1511จ้ะ
1511ควายมาใส่เนาะ
เชียงยืนสารคามจ้ะ
อ๋อควายสารคามห่อเนาะควายสารคามทรงประกวดมัน
แม่ หาจังไดแม่ฮักบ่
เออสารคามเฮ้ย ยังห้อยยอดนับเงินจั่วๆเลยหมานไปห้อยยอดด้วยนี่
แต่ว่ามันหมันละนับเงินลูกสาวนับเงินให้
อ๋อลูกสาวนับเงินไหนวะนะ นี่หยัง ห้อยยอดทีมงานห้อยยอดต้องมาอยู่แถวนี้ ควายห้อยยอด
แม่กล้วย 20,500ถือให้ก็สม
นั่นน่ะ 20,500ไปเอานี่ไปเอา นี่ 20,500เฮ้ยไปไหนไปมึงกันนะ 20,500โอ้ คือผู้ใดคือพญยอดบ่ ตี้คือห้อยยอดพะนะ เอาก็สิคือตัวเนาะโอ้ยคือห้อยยอดเราก็ นั่น <laughs> น่าไอ้สิก็มีลูกมีเมียเลยวะนะ
ผู้ทัดเจอแม่นายจังซี่ก็มีลูกมีเมียอยู่เลย
<laughs> มันแม่นความเรา เอาเนี่ยนะก็แม่นความเราเด้ล่ะ <laughs> ผู้หนาจังสิบ่ทันมีลูกมีเมียแม่นความเราอยู่ดิ
กล้วยลูกแรกนี่ถือปัดน้ำนี่
น้ำลูกแรกอีกตั้งหากโอ้ถือกว่าน้ำ20,000เท่าไรก่อน
เปิดไว้25,500ครับนี่
20,500โอ้นี่20,500เนาะนี่เนาะ
ถ้ากล้วยน้อยเขาก็ซื้อ24
ควาย
25อยู่สันนี่
แม่น โอ้คือยังเอามาถึงแต่ห้อยยอดเดียวนี่
มันซื้อได้ถือไหมพ่อ
งอซื้อได้ถือขายตามน้ำเนาะ
ซื้อได้ถือก็ว่าไปตามเนื้อ
เอาขอเบอร์โทรห้อยยอดนี่เบอร์โทรเจ้าละ
082
082
106
106
2250
2250
ห้อยจ้อยบ่ยอดครับนี่จ้อย
ห้อยจ้อยจ้อยกับยอดทีมเดียวกัน
ครับทีมเดียวกันเบ้าเรื่องใจดีสร้างตัวยังไงก็ซื้อขี้
มาน้ำกัน แต่ว่า นาน พุ่นเด้ โอ้ยราคาเงินแสนเราก็ครบเลยผู้ทีมงานมื้อนี้เพิ่นบ่ย่านเด้
เบิด 2-3 แสนก็ซื้อ
ดังเจียมันใส่
ตัวละหมื่น 20,000ตัวละ3-4 พันก็ซื้อ
ลัง
FC มันหลาย
แม่น สายงานเพิ่นหลายพี่น้องสายงานเราหลายทีมยโสเรือโสเราเห็นนี่เนาะ
สายงานหลายครับ ครับเราเห็นสารคามเฮานี่แหละครับ
สายงานเรา สอยเฮ็ดสารคามทีมหอยยอดเด้อนี่อยู่นี่แม่นเบิดของหอยยอดเนาะนี่เนาะแม่นเบิดทีมงานหอยยอด
ของถือของแพงของ
ของถือของแพงโตมาหาเราได้ของหอยยอดครับตามเงินอยากได้ของถือขายแน่ก็ว่าไปเนาะ
อันนี้ก็ได้น้ำไข่โตอายุ
แม่งมาซื้อป่ะ
พ่อจะเปิดเบิ้งมันมีแขวไปท้ายแขวไป
มาซื้อป่ะพ่อ โอ้ได้พอเอาตัวนี้ป่ะ เอาตัวนี้ป่ะ
ขายแล้ว
เจ้าป่ะ
หัวตะโปงได้เนาะฟองสิเนาะ
เจ้าป่ะ
บ่นัวมาขายแล้ว
อ๋อ
2 ปี8 เดือน
เจ้าขายเรียบร้อยแล้ว
ว่าได้ขายเป็นตัวอยู่
เพิ่นต่อยเพิ่นเจ้าว่าเท่าใด
ขาย34,500
เพิ่นให้หลายปานใด ฮะ
ก็เลย3,000
2 34,500เพิ่นวะ
แม่น
วันนี้เพิ่นให้32,000เอาใกล้กันแล้วละใกล้สิได้แล้ว เอาใกล้สิได้กันแล้ว
แล้วให้อยู่ แล้วให้ เก่า
อันนี้ก็สิซื้อกันอีกแล้ว ซื้อหรือขายพอ
ซื้อ
ได้ไหม
ยัง
หาแบบไหน หรือราคางามๆถึกๆตัวงามๆถึกๆ
โอ้ยโตโยกๆแหน่จักหน่อย 40
เดี๋ยวถามเรา เขาไป23,000บ่
ราคาสี่ไทยก็
สูง
สูง104กล้วยงามเห็นอยู่หันดอกยุ่งทึ่งแม่นเบิดเลยแต่ว่าราคามัน
มาเที่ยวนี้ราคาอยากไปแหน่
โอ้ มันมีแต่บอกแสนมันขึ้นไปเนาะ200,000 300,000ก็มีคันงัวถือควายถือส่วนนี้เจ้าก็มานำกันปะ มันซื้อขายเจ้า
ซื้อ
โอ
เขาเร็วพ้น
้ นี่เลยเอาก็บอกตัวนี้ตัวของพ่อยัง อ๋อที่เมืองน้ำกันเนาะพ่อยังนั่นเนาะพ่อยังนั่นแล้วออกก่อนดิ นั่นแม่นี่นะพ่อยังนั่น เราเพิ่นเอาว่าห่างกันอยู่ เราให้30,000
หาหมื่นหาเลยแล้วทุนขึ้นอีก
เราได้30,000เลยเนาะเราว่า30,000เลยก็ทำมัน
บ่ให้หมื่นเก้าว่าขายถ้าขายเป็นแม่ลูกลูกตนมัน
ฮะ อันไหนก็19,000อ่ะ
เนี่ยเพิ่นให้แล้ว
ให้อันนี้ให้แล้ว19,000อันแม่นั่นโยขายเพราะนั้นหลายไปไหนก็แม่น นี่แม่นี่แม่แม่นี่แม่
ขายบ่ได้แตะทุนมันอีหลีดิขายใส่ปานนั้นมันจะขายไปซะกัน
ว่ามีนั่นขันมักน้ำเลี้ยงมีนั่นนะ25,000ให้เราจูงกันเราขายไปแล้วตัวหนึ่ง ห้อยบ่แพงเป็นแต่ซื้อครับ
55กับ55กับ34,500มันเป็นเท่าใดล่ะ
อันนี้อ๋อ34,000เลย34,000ขออนุญาตเราต่อ33,000
ตัวนี้49,000
ตัวน่ะตัวภาคแม่นี่ไป
34,500บวก55,000เป็นเท่าใด บวก55
เที่ยวทั้งสามเลยวะ
จากกำลังเบิ่ง
แต่ว่าควายเรางามเลยมึงหาง โอ้ยหางตัวนี้มันสั่น สามแม่
ในราคาเต็มแล้วต่อรองแน่บัดนี้
138,500ค่ะ
เขาเจ้ากำลังซื้อกันอยู่พี่น้อง ราคาควายก็ตามนี้ ตัวนี้หมื่นกว่า ตัวผู้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวผู้ หลายไปเลยห้อยตัวผู้ตัวแม่นี่ ของเจ้าเวิร์ดบ่นี่ ครบนี่หลายไปไหนใหญ่ๆนี่ 50,000นี่50,000พี่น้อง แม่นี่50,000ลูกตัวเมีย หาง อันนี้ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้เด้อว่าไดนี่ แล้วลูกจักตัวแล้วนี่ อ๋อนี่อันนี้ตัวสองเนาะ อันนี้ผสมแล้ว เป็นตัวสามบ่ อ๋อผสมเป็นตัวสามพะนะ ซื้อสองได้สามเนาะ ซื้อสองได้สามหลายไปไหนก่อน ห้อง50,000เนาะซื้อสองได้สามเด้อนี่ เอาขอเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร 0980ครับ
0980
686ครับ
686
940ครับ
940โทรเช็คก็ถามหอยไปเด้อเอามัน การจัดจอบจัดส่งยังค่อยบอกกันเนาะ มันเขาให้เท่าไหร่นี่เขาให้เท่าไหร่นี่เพิ่นให้
เขาให้35ว่ะ
แต่สิขายเท่าไหร่
เขาสิขาย37ว่ะ
อ๋อ37เนาะนี่เนาะ นี่37เด้อนี่เด้อนี่
ว่าตัวนี้ดีเนี่ยดีเนาะนั่งซุ่มเรื่องเทิงกับ
จักตัวเอาขอเบอร์โทรนะ
จำเสียงว่ามันเศร้าหาเลย
บ่ก็จับไปแต่ละ
ต้นเศร้าหาเสียง
เอาเบอร์โทรเนี่ยอันเศร้าหากี่ตัวเนี่ย
นั่นไปเอาน้ำหลานไส้คนบักกัน
ที่
บอกว่า
กล้วยงามๆที่ไปขายเศร้าหาเนี่ย เจ้า
ไปตั้งเจ้าไล่ออกไป
เอาเบอร์โทร
บ่ได้
065 065
เอาน้ำหลานไส้
084
6337
6337 ครับ เอานี่35เด้อบ่เป็นเศร้าหานี่ พอแต่เศร้าหาเพราะฉะนั้นเราคุบปุ๊บรถ
ยังไม่ได้เอามาเถอะ
ผู้ใดก็สิบ่เอาเนาะเศร้าหาเนาะโอ้ย
ว่าจับเสียกมาเบิ่ง
แม่นอยู่ เอาไปเอามา
มันขาหักได้เนาะ
แม่นเราก็เกิดกันไว้ตัวเนาะ35เด้อแม่นี่เอายังโตเจกโตถามมึงเล่าเนาะเอา มัน รู้จักกันอยู่ตัว นี่ครับราคาควายก็ตามนี้แหละครับ ก่อนอื่นก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยฝากกดติดตามด้วยเด้อตลาดควายชมภูบุตรร้อยเอ็ด สวัสดีครับ